เล่นคนเดียวไปก่อนนะโกลดี้ เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อน เดี๋ยวกลับมา แป๊บเดียว
รถไฟสถานีแรกมันก็จะไม่ค่อยมีคนแบบนี้ก็จะได้เลือกที่นั่งสบายๆก็จะมีหลาย ตู้ด้วยกันแต่เราเลือกได้ตรงนี้นะคะ
มาถึงทางเข้าร้านแล้วค่ะ ถึงทางเข้าร้านแล้ว โอ้โห คนเยอะอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรารีบหาที่นั่งแล้วเดินไปดูที่ตู้ขนมกันเลยค่ะ
อันนี้หน้าตาดีอ่ะอ๋อสมุนทรอนรักเคยกินแล้วนี่
กินแล้ว เอาอะไรดีอ่ะ
รสกินบูดาเปสต์หนิงเอาบูดาเปสต์ไหมหรือหนิงจะเอา
เออมันเอาบูดาเปสต์
งั้นพี่เอา Princess ถั่วต้านะมันเป็นสัญลักษณ์ของสวีเดนนะปะ
อ่าแล้วฉันกินอะไรอ่ะ
เองก็เลือกมาอันหนึ่ง
อย่าหลง
ทำไมมันถึงเป็น Princess ถั่วต้าจำได้ปะ
อ่านี่ก่อน
พี่จำไม่ได้แล้ว
ส่วนประกอบของมันมีอะไรบ้างคะคุณเลขา
เออ
เท่าที่คุณชิมมามันมีอะไรบ้างนอกจากครีมอะ
ก็จะมี มีแป้งเค้กครีมแล้วซอสนี่เป็นบลูเบอร์รี่ซอสค่ะ
รู้อยู่แค่นั้น
โอเค และสีเขียวๆนี้คืออะไรคะ
แล้วก็ เขาเรียกว่ามาซิมาซิมาซิพาน
มาชิปอน
มาซิพอน
โอเค
มันหวานมากเลยค่ะ
เราถัดไปเลยค่ะ ที่อันนี้ อ่ะเลยค่ะอธิบาย
โอ้โห
อันนี้คืออะไรเนี่ยเหมือนไข่แดงเลย
มันเป็นแยมค่ะเหมือนแยมค่ะ
อ๋อชิมสิ
เป็นพันลอยเหรอ
มาทำทำจากสมุนไพร
อ๋อสมูทรอนคือ
เอ่อผลผลไม้ป่าสตรอเบอรี่
เปรี้ยว
อืม
ป่าค่ะ
อ่ะคุณเลขาของคุณอะไรมั่งคะข้างในผ่าให้
อันนี้บูดาเปสต์บูดาเปสต์บูดาเปสต์ข้างนอกมันจะกรอบๆนะเนี่ยนะ
ผ่าให้ท่านผู้ชมดูข้างใน
โรยด้วยแบบว่าเออนี่ก็คือแบบมีเคลือบด้วยช็อกโกแลตเนาะ มีครีมข้างใน
เคลือบ โรยว่ะ
เคลือบ
ราดหน้า
ไม่ได้เคลือบ
ละ เรียกว่ายังไง
ราดหน้า
สรุปมันเรียกว่ายังไงละราดหน้าเธอก็พูดไป
ราดหน้า ข้างในอร่อยมาก
กลัว
อืม มันมีส้มๆนะข้างในนั้นอ่ะ
เป็นแยมส้มค่ะ
เออมีมีส้มมีส้มมี
มีครีมอยู่
อ่ากิน
ส้มมีครีม
ข้างในมันก็เหมือนแยมโร
กันกับชาเข้ากันดี
นี่อย่างเงี้ยชา
เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ
ชิมให้ดูค่ะ
ชิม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 
แล้วส่งเสียงมา
อืมอร่อย
อ่ะส่งเสียงมา
วันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ